สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนนะครับสาธิตวิธีการชง Americano เย็นนะครับ ให้รสชาติคล้ายกับ Starbuck มากที่สุดนะครับ ผ่านเครื่องชงกาแฟนะครับ Duchess cm 4200 ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการซื้อมาจากใน Shopee นะครับ เดือน 11 11 เป็นโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ ก็ 2 ตัวนี้ราคารวมแล้ว 2,600 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ลดราคานั่นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวที่ชงกาแฟนะครับ กับตัวที่บดเม็ดกาแฟนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องนะครับ แล้วก็ตัว สอนวิธีการชง กาแฟ Americano กันนะครับ อย่าใช้คำว่าสอนดีกว่านะครับ ใช้คำว่าแนะนำนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือ เมล็ดกาแฟจาก Starbuck นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า เราต้องการจะทำกาแฟรสชาติให้คล้าย Starbuck ที่สุดนะครับ เราก็จะต้องใช้กาแฟของ Starbuck นั่นเองนะครับ ผมก็ใช้เป็นตัว Dark Roast นะครับ ตัวนี้มีความเข้ม ถือว่าเข้มสูงสุดเลยนะครับ Dark Fully Bold นะครับ ซึ่งสูตรของมันนะครับก็จะได้เขียนไว้ด้านข้างนะครับ ว่าใช้กาแฟทั้งหมดนะครับ 10 กรัมนะครับหรือ 2 ช้อนนะครับ บวกกับน้ำอีก 180 มิลลิลิตรนะครับ ได้บอกสูตรไว้แล้วนะครับ เราก็จะทำตามสูตรนี้ด้วยเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้เลยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมครับทุกคนเราก็เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ บดเมล็ดกาแฟกันก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับแล้วก็เปิดตัว อันนี้คือผมทำการลองชงแล้วนะครับ รสชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนตัวต้นฉบับเลยทีเดียว ผมเลยมา ถือโอกาสนะครับ รีวิวตัวเครื่องที่ซื้อมานะครับ พร้อมกับสาธิตวิธีการชงกาแฟไปด้วยเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็จะต้องเสียบปลั๊กนะครับตัวเครื่องชงตัวที่บดกาแฟเนี่ยนะครับ
โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะสามารถหมุนได้นะครับ ด้านล่างด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะบอกว่ามี max อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถใส่ได้เท่านี้ ตอนนี้เราจะทำอันนี้ผมเหลือไว้นิดหนึ่งนะครับ จากการชงคราวก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ คราวนี้นะครับผมต้องการจะชงนะครับ2ช้อนนะครับ แล้วก็ตักนะครับ อันนี้คือแถมมากับตัวเครื่องชงกาแฟนะครับ2ช้อนนะครับ ลงไปนั่นเองนะครับ กะประมาณเอานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการปั้นเมล็ดกาแฟนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตเก็บตัวเมล็ดกาแฟก่อนนะครับ ชึบ นะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ มันจะมีที่ให้หมุนล็อกอยู่นะครับ หมุนนะครับ ล็อกเสียงดังกรึบนะครับ ปิดตัวฝานะครับ ชึบแล้วเราก็กดเปิดปลั๊กนะครับ จากนั้นกดปุ่มนะครับ มันจะมีปุ่มคำว่า push อยู่ตรงนี้นะครับ กด นี่นะครับ มันก็จะทำการบดเม็ดกาแฟนะครับ ป่นบดจนกว่าจะละเอียดนะครับ เอาที่เราพอใจนะครับ ชอบกาแฟละเอียด เมล็ดกาแฟละเอียดขนาดไหนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบให้มันละเอียด ค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยนะครับ เพื่อเวลามันอัดเนี่ย มันจะได้ มีความเข้ม แล้วก็ความหอมนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ปิดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดตัวนี้นะครับ หน้าตากับผงกาแฟนะครับจะบดแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอน การชงเลยนะครับ ครับแล้วก็มาดูขั้นตอนการชงกาแฟกันนะครับ นี่นะครับคือปุ่มเปิด เรากดปุ่มเปิดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการรอนะครับ ให้เจ้าตัวอุณหภูมิเนี่ย มันขึ้นไป บริเวณนี้นะครับ จากนั้นเครื่องก็จะทำงานนะครับ เราก็รอกันสักครู่นะครับ ระหว่างรอที่ จะรอให้เครื่องชงกาแฟเนี่ยมันร้อนได้ที่นะครับ เราก็จะมาดู อุปกรณ์ที่เหลือกันนะครับ สิ่งที่ต้องใช้นะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ น้ำ still water นะครับ น้ำที่อุณหภูมิห้องนะครับ ด้วย ความจุนะครับ ขนาดของน้ำนะครับ 180 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้ผมประมาณเอานะครับ น่าจะประมาณครึ่งแก้วนะครับ และผมนะครับก็เตรียมเนื่องจากว่าผมไม่มีตัวที่จะวัดว่า กาแฟนะครับใช้กี่ออนซ์นะครับ ผมจะกะประมาณจากแก้ว เอสเปรสโซ่แก้วเล็กอันนี้นะครับ ที่ผมก็ได้ทำการซื้อมาจากอีเกียนั่นเองนะครับ และก็แก้วอีกหนึ่งใบนะครับ สำหรับใส่ น้ำแข็งนะครับ ครับตอนนี้เครื่องชงกาแฟก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะทำการชงกาแฟกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็นำผงกาแฟนะครับ มาใส่ตัว นี้นะครับ ตัวที่เอาไว้ใส่กาแฟนะครับ ผมก็จะทำการค่อยๆเทนะครับต้องระวังหกด้วยนะครับ ปกติเขาให้ โอ้ อาจจะเยอะนะครับ ค่อยๆกะนะครับอาจจะมีหกเล็กน้อยนะครับขอโทษทีนะครับหลังจากนั้นนะครับไอตัวที่เป็นที่ตักของเขานะครับที่ตูดเนี่ย มันจะทำหน้าที่สามารถ บด กดของมันนะครับ ผมก็จะกดให้มันแน่นๆหน่อยนะครับค่อยๆเกลี่ยนะครับ ด้านบนนี้จะมีคำว่า max นะครับ ก็จะได้เห็นว่ามันใส่ได้เยอะขนาดนี้นะครับและที่เหลือเนี่ยผมก็ทำการ ใส่ไปนะครับ ใส่เพิ่มไปนะครับ ค่อยๆเทก็ได้ครับถ้าไม่สะดวกที่จะตัก ใส่นะครับ เทเสร็จนะครับก็ ทำเหมือนเดิมครับกด ถึง max แล้วนะครับ ก็ 2 ช้อนเท่ากันนะครับกับที่ ในข้างห่อ กาแฟเนี่ย ว่าไว้นะครับ จากนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เข้าไป เข้าไปใกล้ๆเข้าไปอย่างนี้นะครับต้องจับนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับเป็นพลาสติกทุกอย่างเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนี้นะครับแล้วก็เอาแก้ว ที่จะทำการ ใส่ตัว Espresso Shot นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นด้านข้างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชงกาแฟนะครับกดปุ่ม บนนะครับ1ครั้ง จากนั้นเครื่องจะทำงานนะครับ หอมมากเลยครับ พอมาใกล้จะเต็มแก้วนะครับกดหยุดนะครับก็จะเห็นว่าตัวกาแฟเนี่ยนะครับมีความครีม่านะครับแล้วก็หอมมาก จริงๆอันนี้ก็ทานได้แล้วนะครับเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับแต่เราจะทำ Americano เย็นนะครับเดี๋ยวเราไปผสมน้ำอีกทีนั่นเองนะครับ ครับเราก็เตรียมแก้วนะครับใส่น้ำแข็งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำนะครับที่เราทำการ เตรียมไว้นะครับ180มิลลิลิตรนะครับ หรือกะเอาก็ได้ครับประมาณสักครึ่งแก้ว นะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับเทตัวเอสเปรสโซ่ช็อตลงไปเลยนะครับ หอมมากนะครับเทตัว ครีม่าให้ลงไปหน่อยนะครับ ฉะนั้นคนสักหน่อยนะครับให้มัน เข้ากัน หลังจากนี้นะครับใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้เลยนะครับน้ำเชื่อมนะครับ เสร็จแล้วครับ Americano เย็นนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะครับ เหมือนเลยครับ เหมือน Americano เย็น Starbuck เลยนะครับ รสชาติดีทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัว เอสเปรสโซ่นะครับเม็ดตัวนี้นะครับ มีรสชาติที่ค่อนข้างดีนะครับ และตัวเครื่องชงกาแฟนะครับที่เราสั่งซื้อจาก Shopee นะครับยี่ห้อ Duchess เนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นยังไงนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ